น่ารักมากเลย พูดได้ไหม ยังเขายังพูดใช่ไหม ยังพูดไม่ได้แล้วยังเป็นเด็กน้อยเลย ไหนดูขนมนี่ครับ ขนม อ่า อยู่บนดอยใช่ไหมครับ โอเค น้องน้องเขายังพูดไม่ได้นะครับ แต่น้องน่ารักมากเลย ที่นี่นะครับเพื่อนไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ของเรามา โย่ ไปน้องไม้น้องไอ ทำอะไรเนี่ย โอเค ตอนนี้ครับเราก็จบภารกิจของเราเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเสื้อธรรมดาเพื่อจะออกเดินทางมุ่งสู่ข้างหน้าครับนี่คือโรงเรียนสบเมย
หมวกกันน็อกสีดำอ่ะแบงค์ไม่ใช่เหรอ?